สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องปองป่ายสุผู้สุคนด้วยค่ะเด้อวันนี้มาถวายเพลนะคะ ดูสิเพื่อนพี่แต่ละคนโอ้ยไม่มีใครพูดเลย ไม่มีใครพูดเลยเงียบกันหมดทุกคนเลย
ครกที่สองละ
อันนี้อันนี้น่าจะครกที่สอง
ยังไงเพราะหิวข้าว
เงียบกันหมดทุกคนไม่มีใครพูดเลย
ปากยังไม่ว่างเลยกำลังเคี้ยวอาหารอยู่
ที่นี่เราชอบมาวัด
ดูดูหนุ่มหล่อนะเมียส่งมาทำบุญนะคะ
ที่นี่มาวัดนะได้กินของอร่อยแล้วได้
นะ
good friend
นะ
ได้บุญด้วยค่ะ
เห็นไหมได้บุญด้วยอิ่มอกอิ่มใจ
อิ่มท้องด้วยค่ะ
อิ่มท้องด้วย อิ่มอกอิ่มใจ อิ่มท้อง
กินกับแกงข้าว
ตังยังเต็มเป๋าอยู่
คุณอาหารมันมันขายพวกไก่นะ
เอาไปเลย
เราก็กินแบบมุมมา
อิ่มจังตังยังอยู่ครบ
อิ่มจังตังยังอยู่ครบ เห็นไหมพี่ พี่อืมพี่อะไรนะ
ที่ไปแล้ว
พี่ไพเราะ
กินอาหารเยอะมากตังค์ยังอยู่ครบ
แตงโมหวานดีไหมหวานช่างภาพยังไม่ได้นั่งเลย
ไม่หวาน
ช่างภาพอิ่มใจ
ไม่ถึงไม่ได้
It's good. I like it.
ได้หมดถ้าต้องขึ้น
It just made
ส้มตำ
it made my nose run. Yeah.
เราต้องกินกับผัก
อร่อยมากผักอร่อยมาก
ผักผักกาด
อันนี้ผักกาดหินใช่ไหม
Chicken.
เก็บไว้อย่างอาจารย์
ซกเล็กนะยิ่งแซ่บแซ่บ
ซกเล็ก โอ้โห อาจารย์พูดถึงซกเล็กพูดแล้วอยาก
มันขึ้นจมูกดีนะ
อะไรล่ะอะไรอ่ะ
กุ้งเต้นนี่อาจารย์กุ้งเต้นด้วย
โอ้ยกุ้งเต้นกุ้งเต้นต้องกินกับผักแพรว
ผักแพรวถูกต้อง
ผักแพรวอร่อยมะกอกนะมะกอกบ้านเราตำใส่กุ้งนะ
ใช่ใช่
กินอยู่แล้วนี่
น้ำลายไหลพูดไป
คิดถึงบ้านหน้าหนาวคิดถึงบ้านไง
เพราะปนเลย
แต่บ้านตอนนี้ก็ต้องปลาค่อนใช่ไหมปลาน้ำค่อนนะ
ใช่เนี่ยอาจารย์ที่บอก
จังหวัดอะไรคะ
พิจิตร
ที่โยมที่โยมจะอาจารย์ที่เดินโยมเดินเข้ามาแล้วพี่เขาตักแกงออก
อร่อยนะ
ไปซีน่ะคิดถึงปลาค่อนบ้านเราอะ
พิจิตรกับปลาช่อนแดดเดียวนะคะเนาะ
ใช่พิจิตรปลาช่อนแดดเดียวปลาช่อนแม่น้ำ
ปลาร้าปลาช่อน
เมื่อก่อนเราก็มีสมาชิกอยู่
ปลาร้าปลากระดีก็เด็ด
ขออันนี้
เรามีสมาชิกอยู่นี่มาจากสวรรค์หิน
อ๋อ
แล้วมาใช้ปลากระดีทำปลาร้า
ติดกันติดกันกับสะพานหินนะทับคอสะพานหินติดกัน
ท่านท่านไม่รู้จัก
ปี๊บเขานะ
อ๋อ
ซิลอย่างดีเลย
ซิวอย่างนี้ปลา
What what do you call that one? The chicken one?
ทางบ้านหนูก็สั่งจาก
คั่วกลิ้ง
คั่ว
นครสวรรค์พิษณุโลกปลาร้ามาจาก
อาหารใต้
Green with the with the L or rock
No, กลิ้ง
Like a R
like
green
Oh,
yeah กลิ้ง
Like bling.
Like กลิ้ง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 
but
Like a rolling.
ผัดให้มัน
Rolling.
Oh,
It's rolling.
Rolling.
Um
Yeah, it's good.
And you do like this.
Stir
Okay.
Stir rolling Rolling Stone.
Where do your wife from? Which part?
Uh, Sisaket.
Oh, she's my neighbor.
แฟนเขาสีคนศรีสะเกษ
อ่ะศรีสะเกษ
ยมนัดอยู่ศรีสะเกษ
มากินคั่วกลิ้งนี่ก็แบบอืมเนาะอยู่ก็สตูลเลย
เมียส่งมาทำบุญค่ะเพื่อนๆ เมียส่งมาทำบุญ
เนี่ยส่งมาทำบุญ
น่ารักมากเลย
ให้มาช่วยงานโยมนัดไม่ว่างก็เลยให้เดฟบอกมาช่วยมีอะไรให้เดฟช่วยบอกได้เลย เดี๋ยวจะพาไปซื้อของนะไปช้อปปิ้งไปซื้อไม้พูดกัน
ไม่เข้าใจ
The the mom gonna take you go to buy
เอามาครับจะทำโคมจะติดโคมกระบอก
Mom gonna take you go to uh, buy wood.
Oh, buy wood. Oh, okay.
มันแข็งข้างล่างมันแข็ง
Okay. Yeah. To finish the project. Okay.
เพราะข้างล่างมันยังเล็กมันแข็งไง
Alright, do you like it? A little spicy for you.
No, I I eat I eat hot. Yeah. It's not too spicy. I just never had that one.
Yeah.
I'm from South. I'm from uh, like like the South Southern
อร่อยมากนะ
อะไร
Like P B.
แต่หนูทำเองโน่หนูย่างเองหนูซื้อสดๆมาเลย
Yeah. Like I'm from South, so I usually I make like South food. Yeah. No, the Caribbean is uh, Andaman Sea.
ปลาดุกย่าง
On the on the other side.
ร้านเวียดนาม
หนูหนูล้างอย่างดีนะพี่เพราะว่าปลาดุกถ้าเราไม่นั่นไม่จะคาวคาวไหมปลาดุก
ไม่ครับ
โอ้โหพี่คั้นอย่างดี
นี่เราซื้อที่ไหนอะปลาดุก
เวียดนามจ้ะ
ร้านเวียดนามใช่ไหม
ห้าตัวสิบเหรียญ
ทำไมถูกจังเลยอะ
เออถูกมาก
ร้านไหนอะดองดองเอเหรอ
อ่าตรง border
เคียววอเตอร์
No ตรง border
อ๋อร้าน
อ๋อ
อ๋อเหรียญ
ตรง border กับไอ้นั่นลูก
เหรียญโฮอะครับ
เนี่ยนัวเนี่ย
Border Avenue
ร้านไซก้อนอะไรที่มีก๋วยเตี๋ยวขายตรงนั้น
ร้านเวียดนามตรงตรงพลาซ่าน่ะ
ตรงที่สองสิ
Oh, the fresh fresh market thing like that. Oh, that one, like three or one.
ก็จะมีร้านอาหารเวียดนามแล้วก็
อ๋อ
ร้านซูเปอร์แล้วก็ traveling ขายตั๋วเครื่องบินเครื่องบินอะไรเงี้ยเป็นพลาซ่าเล็ก
อีกอีกอันนึงอีกอีกที่มีร้านอาหารจีนใช่ไหม
ๆ yeah
Yeah.
Where where where
เหรียญโฮเหรียญโฮ
สี่แยกสี่แยก
เออ yeah, that's right.
maybe Border Avenue.
Yeah.
Maybe อือหือ
ใช่ร้านไซก้อนอะไรตรงนั้น
ไม่ครับตรงข้ามกัน
ก๋วยเตี๋ยวอะ
ไอ้ไซง่อนขายก๋วยเตี๋ยวอีกอีกอีกฝั่งนึงมันอยู่
เขา ตรงนี้เลย
อยู่กับโรงแรม
อืม
ไซกอน
ที่ข้างหน้ามี
ไซกอน
truck ไอไอ coconut ไอ coconut fresh coconut truck อะไรข้างหน้า
ใช่ใช่ใช่ no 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 มันมีไอ้นั่นของคิวบ้านขายอยู่
เขาพูดอยู่เนี่ยเมื่อกี้
ชื่ออะไรนะ
เหรียญโฮ
ฝั่งที่มี เออใช่ลิงโฮน่ะนั่นนั่นนะอ่าแต่อีกฝั่งนึงมัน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 มีโรงแรมข้างหลังอ่ะแต่ฝั่งนั้นน่ะขายของ
ต้องไปด้วยนะแต่ว่า
ฝั่งตรงนี้
ของไม่ค่อยสะอาด
เออ
ร้านนั้นอ่ะอืม
จะมี
แต่ฝั่งนี้มีหมดทุกอย่างนะ
ไม่มี
ถ้ามาจากบ้านสมจองมันไปถึง border มันเลี้ยวขวาไงฮะเลี้ยวขวาไปแป๊บเดียวแล้วเห็นร้านป้าย
แต่หนูซื้อใกล้ๆร้านที่ก๋วยเตี๋ยวอ่ะ
อ๋อไอ้ร้านตรงนี้ก็ของไม่สะอาดไอ้ร้านนี้เขาสะอาดหมูเหมือนเขาทำดีมาก
ทำดี
อืม
โอ้ทอดมันใครทำมา
หนูชอบกินไอ้นี่ไงผัดเผ็ดปลาดุกเนี่ยพอเห็นปลาดุกแล้วอยากกินผัดเผ็ดปลาดุก
หยิบเอาสิคะ
ไม่เอา
ทำไม
โอ้ผัดเผ็ดปลาดุกเนาะ
ใช่
โนแกงนั่นน่ะแกงปักใต้อ่ะใส่ใบยี่หร่าหรือใส่ใบ
ใช่ใช่เนี่ยเดี๋ยวทำกินถ้าหนูหาปลาดุกได้หนูจะทำผัดเผ็ดปลาดุกมาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะทำนี้ก่อน
แซ่บทำแล้วจะจัดไปเลย
แกงไตปลาก่อนหนูจะเอานี้กลับไปนะคะจะทำแกงไตปลา
รู้เดี๋ยวมาถามออกมาแล้วเอาไป
รู้ว่าไม่เผ็ดกินกันบ่อยเผ็ด
จะพริก
อร่อยปะ
เอาไหม
กินครั้งแรกไม่เผ็ดกินสองสาม
ได้เรื่องใช่ไหม
ตาไหลเลยตาย
อันนี้เนี่ยที่บ้านเหรอหรือว่า
ทอดมันทอดมันทอดมันได้ได้
ทำไมอร่อย
ขอหยิบหน่อยอันหนึ่งค่ะ
ทอดมันปลาเหรอ
ปลาเล็ก
แค่หมูอร่อย
ไหนลอง
โอเค
แกหมูทำเองนะคะ
มันจะพริกหนูเอา
อาจารย์ที่หนูอยากทานอันนี้เอาไป
โอ้อาหารอร่อยมากเลยกินอะไรอร่อยไปหมดเลยหนูเนี่ยมาวัดทุกวันแต่หนู
เพราะว่ากินหลายคนเนี่ย
คนเดียวก็นั่งจิ๊บนิดหน่อยไม่อย่างเดียวไม่
หนูชอบมาวัดเพราะว่ากินอาหารได้อยู่บ้านไม่เท่าไหร่
หนู หนูแบบชมเชยเลยนะใครมาวัดเนี่ยหนูขนาดหนูมานานๆมาทีก่อนหนูจะได้นอนเที่ยงคืนนะหนูเตรียมของ
อร่อย
อ๋อเหรอมาจากไหนอ่ะ
ต้น
โน่ไม่ไม่ซื้อจากไหนมาจากใครมาโอ้ยกวนคุณในวันนี้
แค่ต่อกวน
นะพี่ใหญ่
พี่ใหญ่นั่งตรงนั้นเหรอพี่ใหญ่เหรอ
อีกคนชื่อพี่ใหญ่ที่เขามีสวนส้มโออ่ะ
เออสวยนะ
หวาน
เออถ้าอย่างนี้ก็น่าซื้อหรอก
เดี๋ยวหนูจะไปซื้อส้มโอมาปลูก
เทคไปบอกไง
อืมถ้าอย่างนี้น่าซื้อทุกครั้งลูกกันยิ่ง
นี่อร่อย
อืม
ที่สั้นหวาน
ถ้าถ้าถ้าขึ้นชื่อว่าของพี่ใหญ่แล้วพี่ไม่กินไม่ซื้อก
ลัว
สั้นหวานอะเพียบเลย
คนที่เหนียวอ่ะเหนียวจนจนเราไม่อยากจะ
หนูกินเหนียวไหมพี่
ขี้พุยนะ
ฮะ
หนูว่าขี้พุยไหม
อิ่มเหรอคะ
นั่นนะ
เอาไงลูก
รู้เปล่าแปลว่าอะไรขี้พุยอ่ะ
ไม่รู้
มันมากเกินไป
อันนี้ครับนี่ซื้อที่ไหนสลัดสลัด
ผักกระเดาเหรอพี่มาจากบ้านที่บ้านต้นพี่จะเอาไหมน่ะ
กระเดาอะลูก
เยอะครับ
นั่นไง
กองไหนครับ
นี่หนูก็รูดไป
ทานกับน้ำปลาหวานอร่อย
เธอต้องกินกับน้ำปลาหวาน
หวานอร่อยขอหน่อย
ให้คนนั้นกินเยนีอ่ะเยนีสวีเดนอ่ะ
นิดเดียว เอาไหมคะ
ยูทูบเบอร์
พอละ
ไม่ค่อยดู
แล้วมี
เขากิน
อ๋อที่ที่แบบไอ้มีถาดข้างหน้า
เออเขากินผักนะคำแค่เนี้ย
ผัก
ไม่มียัดเข้าไป
มันเป็นยังไงผักภูเขา
ภูเขาอ่ะ
ไม่มี
ที่มันจะ
คนเหนือเขาชอบกินมันเหม็นเหม็น
ใช่กิน
สมุนไพรอย่างดี
แบบไหนเนาะหนูไม่รู้
เป็นยานะ
ชอบเหรอเขาจะเอามาให้ปลูก
เหมือนใบโพธิ์อ่ะ
เอาไปปลูกไหมล่ะ
ผักไผ่ผักไผ่นี่ครับ
ผักไผ่อะผักแพรวมีแต่ผักไผ่ไม่รู้
เอออันเดียว
แพรว
มีมีผักแพรว
พี่นุ่นอ่ะอาทิตย์หน้าหนูแบบหนูโทรไปหาบ้านพี่นะหนูอยากไปได้ใบใบเตยเออจะเอามาปลูกจะเอามามาแช่น้
โอ้เธอต้องโทรอ่าพี่ต้องบอกนะ เพราะว่าพี่ไม่ค่อยอยู่บ้าน
ำใช่ใช่นั่นแหละหนูหนูเดี๋ยวหนูจะบอกล่วงหน้า
เดี๋ยวที่หน้าป้ามา
ได้ค่ะอยากได้เยอะๆเลย
ชาไทย
ทำขนมแล้วแบบ
ทำไส้
แป๊บเดียวหมดเลย
บ้านพี่ต่อยก็เยอะ
มันอาจจะต้นเล็กอยู่ตอนนี้นะ
อ๋อได้
เอาไปไปนั่นเอา
ต้องปลูกในร่มใช่ไหม
เขาชอบร่มชอบน้
ชอบร่ม
เหมือนเหมือนแบบ ต้องดูแลมากกว่าแฟนอีกอะ
โอ้ยใจน้อยเข้าใจน้อย
หลายครั้งแล้วแบบว่าปลูกปลูกแล้วตายปลูกแล้วตายปลูกจนแบบ
ใจสอกมากเลยผักกระเดากับผักอันเนี้ยผักใบเตย You understand what we say?
Uh, I wasn't listening. Sometimes I I understand a little. Not I can't.
You know your nose is clear out.
คันเหงือก
Yeah, yeah.
มันเผ็ดหนูคันเหงือก
I think my nose run, yeah.
ำอร่อย
คันเหงือก
อร่อยไม่หวานจัด
พี่ถ้าพี่คันเหงื่อพี่ต้องกวนปากด้วยไอ้ลิสรีน
ทุกเช้าทุกเย็นทุกทานอาหารนะอันนี้เผ็ดไงคิดว่าทานเผ็ดอ่ะ
เขาเรียกอะไรเนี่ยน้องเปียกปูน
มันซ่า
เปียกปูนค่ะเปียกปูนกะทิเปียกเออเปียกปูนใบเตยกะทิสด
หมูย่างมันเอาอยากเรียน
แต่ที่จริงอะใบเตยใบเตยสดเอาเอามาละลายกับน้ำร้อน
เอาแบบ
สวัสดีค่ะว่าไงคะ
จะมาถวายสังฆทาน
โอ้ยเดี๋ยวก่อน
ถ้าอยู่ก็เอาไว้ข้างนอกหมด
ท่านอยู่ข้างนอกเหรอสมจอง
ขมนิดๆเนาะ
พี่มีเบอร์ไหม
ใช่มันขมมันใบเตยมันเป็นใบเตยแบบเนี้ยเหมือนที่หนูบอกอะ
มือถือ
รู้สึกมีอยู่นี่พัฒนาได้ท่าน
ท่านอยู่ข้างนอกมั้งคะตอนเนี้ยถ้าถ้าถ้าไปนิมนต์ท่านค่ะ
โอ้
คนวัดไม่มีเบอร์
แต่ว่าโทรมาที่นี่ไม่เคยมีคนรับที่วัด
ไม่มีใครรับเลยค่ะดังอยู่แต่ไม่มีใครรับ
ดังแต่ไม่มีใครรับ
จ้าจ้า
ใช่
เพราะ
เหมือนโทรศัพท์บ้านโบราณ
อันนี้อะไรอะคะ
อะไรอ่ะด้ามเนี่ยเขาเรียกด้ามนะ
อ๋อที่
ไอ้
อันนี้ทำไอทำไอทำใช่ไหม
ด้ามนะ
แกงกระด้าง
แกงกระด้าง
ไม่ไม่น่าจะเรียกแกงเนาะมันเป็นมันเหมือน
หมูหมูเย็นนะป่ะหมูเย็นนะป่ะ
หมูเย็นแปลว่า
เขาจะเอาไปแช่
อ่าให้รอแป๊บหนึ่งนะคะเดี๋ยวท่านมา
เรียกเขามากินข้าวหน่อย
เรามาทานข้าวกันนะ
อยู่ไหนอะป้า ป้าเรียกเขาทานข้าวป้า
กินข้าวก่อนนะ
อย่าลืมนะ
เปรี้ยว
พระบอกว่าให้เก็บของไว้ให้คนเย็นคนเย็น
อ๋อพวกมาท
อร่อยมากน้ำปลาหวานผักสะเดาอร่อยน้ำหอม
Thanks for showing me the new thing.
เดี๋ยวก่อน
I like that chicken. That's good.
หนูขอหน่อยดิพี่พี่หนูขอ
บอกว่า
คั่วกลิ้งใช่ไหม
มีอยู่สองสามคน คนงานมาตอนเย็น
ออกไปข้างนอกแล้ว
ขอหน่อยเดียวเหรอขอแล้วเหรอ
หน่อยที่ไหนตั้งสามพัน
อร่อย สะเดาอร่อยมากเอาน้ำปลาหวาน
ขอบคุณ
จิ้มกับน้ำปลาหวาน
เอาไปเลย
ละ
พริกมันเยอะ
มีใครจะเอาบ้าง
ไม่ใครจะเอานี้
พริกเยอะโอ้ยแต่อร่อยนะพี่กินกับพริก
ไม่มีใครเอาเหรอ
มีต่อไป
มันเยอะมันเยอะเกินเดี๋ยวกลัวกลัวแบบเผื่อว่าคนอื่นเขาเอาเลยนะ
แต่
เดี๋ยวพี่ทำไอ้เนี่ยนะใครกินน้ำพริกกะปิบ้างงั้นหนูทำน้ำพริกกะปิกับไอ้เนี่ย
แต่มา
กับไก่ freezer ไว้อยู่หรือว่า
มันเยอะก็ใส่ freezer ไว้
แต่ว่านานๆก็เททิ้ง
ถ้ามันสดเยอะ